เรากำลังจะไปเบ
เบ
ต
ตอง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 อากาศเย็นจริงเนาะ
ง ตง อ้าวเราเปิดแอร์ ไม่ได้ถ่ายที่ถ่ายคลิปแล้ว
เอาเหรอ คือรู้เลยว่าต้องถ่ายเพราะคนเต็มไปหมดเลย
ใช่โอ้โหคนจอดรถกันบานเลยเนี่ย เจ้าของร้านก็เป็นแฟนเพจเราด้วย
ใช่ใช่เป็น
ใช่ใช่
เนี่ย
อืม
เป็นไก่พื้นเมืองของของเบตง
อยู่นี่คืออะไรเนี่ย คือเดี๋ยวพี่ฮะพี่หิวมาจากไหนอ่า
อ๋อก็คือผัดน้ำอันนี้มา
คุณนุ้ยฮะคุณนุ้ยมาทาน
ใช่ใช่คุณนุ้ยครับนุ้ยสุจิรามาทานเลยครับแล้วก็เก๋มิ้นก็มาทานที่นี่ครับ
นุ้ยมาทาน
อ๋อมินโลมาโลน
กินชุบแป้งกุ้งชุบแป้งทอดไหมคะ
ครับ
ทานกันเลยค่ะ
ทานกันเลย
อร่อยไหมอร่อย
อืม
ทานเลย
อืม อืมอ๋อนี่มา
งั้นพ่อขออนุญาตเลยนะ
อ่า
สลามอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ ไปใต้ครับอืมปัตตานียะลา
แล้วก็
เชียงราย
ไม่ใช่เชียงรายคนละทางไปนราธิวาสนะ
ไม่ใช่
พร้อมเดินทางไหม
พร้อมครับว่าอะไรกูเรามาตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
แล้วไปไหนต่อรู้ไหม
ไปเที่ยวไหน
ไปที่ไหนรู้เปล่าไปยะลาปัตตานีนราธิวาสอยากไปไหม
ไป Betong ก่อน
อยากไปค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจกัปตันไฟซอนทริปนี้จะเป็นทริปที่เราจะเดินทางลงไปทางใต้นะครับสามจังหวัดก็คือ
เชียงรายไม่ใช่ปัตตานียะลานราธิวาสเราจะไปเที่ยวกี่คืนครับ
จะมีไปค้างที่ Betong หนึ่งคืนครับ
หนึ่งคืน
แล้วก็ไปที่นราธิวาสสองคืนครับ ไปที่ปัตตานีสามคืนครับ รวมกันทั้งหมดกี่คืนนะ
เจ็ดคืน
แล้วหกคืนสิครับหกคืนเจ็ดวันนะครับเราก็เดินทางไปลงที่หาดใหญ่ครับเพราะเราเช่ารถจากทางหาดใหญ่ไปนะครับ
เราอยู่ที่สนามบินครับทำไมมีหาดใหญ่และไม่มีหาดเล็กบ้างอะครับ
ฮะ ไม่มีไม่มีก็เป็นหาดใหญ่
เอาช็อกโกแลตหรือบัตเตอร์สกอต
ยังไม่ทันไรเลยก็เจอขนมปังตำนาน
ขนมปัง อันหนึ่งค่ะ
แม่ขออยากได้ขนมปังไดฟุกุอ่ะ
ประหนึ่งมาญี่ปุ่นใช่ไหม เอาไหม ในพวกกูมีฮาลาลหรือเปล่าตอนนี้แนนพ่อเห็นแวบๆนี่
อ่าปาปา น่ารักจังเลย
นี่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 แนนมีฮาลาลเรียบร้อย
สองอย่างค่ะ
อ่าได้ฟุกุฮาลา
แต่ว่าว่าแต่ว่าเดี๋ยวแม่ไปซื้อกาแฟก่อน
ซื้อกาแฟก่อนหืม
มันยืด
ยืดในระวังฟันติดออกมาอีกซี่นะ ฟันหมดแล้วนะ
เราจากสนามบินหาดใหญ่มาแล้ว
อ่า
อย่างกับไปญี่ปุ่น
เราเช่ารถขับกันอันนี้ก็เพื่อนแนะนำมา
ให้ป้ายแดงหมดเลยอ่ะเขาบอกว่า
อ่าเขาบอกว่าเพราะว่าเป็นเพื่อนเลยให้ให้ป้ายแดงมาเลยอย่างนี้นี่จะขนล้มมาจากกรุงเทพขนทุกอย่างทิปกระเป๋าใหญ่สองใบเหมือนไปญี่ปุ่นนี่ทุกอย่างแม่จัดเต็ม
เขาบอกว่า ไม่เพราะว่าเรานั่งรถไกล
ตก ไม่สัก
อุ้ยสัตว์ลูกเราเจ็ดวันก็เจ็ดชุดแล้วสำรองอีกเลยมากับเด็ก
นี่วนไปวนมาในสนามบินยังไม่ได้ออกเลยนะครับมาเจอเพื่อนรับรถนะครับเราจะออกกันกี่โมงเดินออกมาจากสนามบินหาดใหญ่เจอเลยนะครับร้านข้าวหอมอยู่ข้างเซเว่นนะครับฮาลาลด้วย มีโจ๊ก มีกะเพราเข้าไปแล้วโอเคเดินทางกัน
พี่อุ้มข้าวผัดปูเอานี่นี่นี่ตรงนี้เลย
เอาเอาเอาเลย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 
นี่นี่พี่อุ้มหายไปไหนแล้วอ่ะ
ข้างหลัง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 
อ้าวเลย
ไหนอ้าวถอยไป
อ้าว
ถอยไปอูมข้าวผัดปูเขาว่าอร่อยอ้าวไป
เดี๋ยวลองไปถามก่อนเอาข้าวผัดปูมาจานหนึ่งนะ
ฮะ ฮะสองเลยไหม
โอ้นี่ก็ซื้อกระพงกะเพราอะไรยังไงแล้วแบบว่า
เอาไป นี่ยังไม่ถึงไหน <laughs> ยังไม่ถึงไหนเดี๋ยวกี่กิโลจากสนามบินไหมเอาไปแม่ลุย
เออ เอาลงก่อนนะเดี๋ยวแม่ลงไปถามให้
นะขับออกมาจากสนามบินนะครับเลี้ยวมาทางเส้นทางที่ไปปัตตานีแป๊บเดียวเราก็เจอร้านพี่อูมข้าวผัดปูเอาเกิดอะไรขึ้น
เอามากล่องหนึ่งนะ
อ้าวนึกว่าไม่เปิด
เอาร้อยสามสิบเก้าบาทเอามากล่องหนึ่งก่อน
จัดมา
นึกว่ามีอะไรนะ
แม่แม่เดินแม่เดินมาเราก็นึกว่าเกิดอะไรขึ้นคือเอากล่องเดียว ขับออกมาก็เจอร้านพี่อูมข้าวผัดปูปัตตานีสาขาสี่นะครับ
ผัดปูมามีเบอร์อยู่เขาบอกว่า
อืม
ให้ไปที่อาลิง
อือฮึ
เป็นอีกสาขาหนึ่งที่บ้านเขา
แต่ แต่ประเด็นคือเมื่อกี้เขาว่าไงนะเรื่องยาดม
เขาบอกว่าให้ไปซื้อยาดมเลยเพราะว่ามันคดเคี้ยวมากก็ให้ถุงพลาสติกมาเยอะแยะเลย
เอาถุงพลาสติกมาทำอะไรเอามาเผื่อมี
เพราะว่ากลัวอ้วก
มีเด็กรู้เพราะนั้นอยากกินกันจุ
เขาบอกว่า
อยากกินจุ
เขาก็พูดกันทุกคนบอกให้แม่ซื้อยาดมแล้วก็ซื้ออะไรนะ ซื้อยาเมารถเราก็ขนาดนั้นเลยเหรออ่ะเอาเก็บไว้ลูก
พยายามเมารถ อ่าแต่เขาว่ากันอยู่ว่าทางมันคดเคี้ยวอ่าพร้อมยัง
อ่ะไปค่ะทุกคนนั่ง
ข้าวผัดปูหอมมากหมอนรองคอพร้อมพร้อมพร้อมอ่ะไปกันต่อนะ
ไปที่ศาลหลักเมืองเหรอ
ไม่รู้ ไหนนะที่ไหนไม่รู้
Betong อันนี้ดูอันนี้ดูอันนี้
อ่า ผิดทางกันเรียบร้อยเลยนี่เห็นป่ะ
เอออันนี้อันนี้อันนี้
อ่านว่า
เออ
ว่า
ให้วงไหนไป
รูไหน
Betong อ่าเผื่อใครจะวนหลายรอบเหมือนเรานะ
Betong ครับถูกวงครับ นี่ป้ายอยู่ตรงนี้
หนึ่ง
หนึ่งสองอันที่สามอ่า
สองสามเออ อืม
เปิดไป
ก็มาให้ถูกหนึ่งสองสามอันที่สาม
แล้วเราก็กลับมาสู่วงเวียนอีกรอบ
อ่า
นี่อันนี้ต้อง
ไม่เราเราไม่เห็นความสำคัญของป้ายไงจนต้องเอ้ยจริงก็เขียนนะถนนวงเวียนหนึ่งเห็นป่ะที่เขาก็ทำสัญลักษณ์ให้ง่ายต่อการเข้าใจแล้วนะนี่สองถนนผังเมืองสองก็คือสามเนอะเห็นไหมถนนวงเวียนสามก็แค่นี้เอ้า
นะ จุดอันนี้ ไม่ใช่
เอาหนึ่ง ก็คือสามคืออันนี้
วาร์ปมาเอาเนี่ยนะรูนี่แหละเอาไปอ่ะอ่ะอ่ะ
เออแต่รูสามนะอ่านอ่านป้ายไม่ได้นะ
อ่ะ อ่ะ
นี่ไงเห็นนะ
ไหนตกลงถูกไหม
ดู Google เห็นไหมมันจะเป็นวงวงเราหลุดออกมาจากวงนั้นแล้วเพราะว่าเราถูกแล้ว
อ่า Google ไม่ใช่ นี่ก็วนมาสองรอบไง
เราหลุดออกมาจากวงแล้วไป
โอ้ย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 เรากำลังจะไปเบ
เบต
ตง
ตรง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 
ตรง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 ไปมาเลยเลย
ทำไมต้องขำขนาดนั้น
วันนี้พวกนี้เส้นเตือน
ฝนตกปรอย นี่สวย เฮ้ยมันก็มาถ่ายรูปกันนะ
อ๋อเขามาจอดถ่ายรูปแถวนี้
เออมาไหมมาไหม
อ่าเดี๋ยวผมมาถ่าย อ่าสะพานข้ามแม่น้ำปัตตานีสะพานเก่าใช่ไหมสะพานเหล็กเอ๊ะสะพานเหล็กสะพานเหล็กแถวสองฟ้านี่เขาชอบมาถ่ายกัน
หนึ่งสองสามอันนี้ หนึ่งสอง
นี่
แต่อากาศเย็นจริงเนาะ
อ่าเราเปิดแอร์ <laughs> ปิดดีกว่าอ่าเราเปิดแอร์
ขอต้อนรับสู่เบตงใต้สุดสยามเมืองงามชายแดน สี่สิบ กิโลเมตรสุดท้ายนะคะ ก่อนถึงเบตงก็จะเป็นผ่านโค้งสี่สิบกิโล
เดียว เดินแต่ละโค้งเนี่ยไส้บิดไปอยู่อีกข้างอ่ะ
โอเคเบตง
เฮ้ยตรงไปไหนเลยไปมาเลเลยเหรอ
ต้องดูรูปพี่ลีนพี่ลีนกระโดดสูงมาก
นี่หอนาฬิกา
อ๋อนั่นไงเนี่ยอุโมงค์มงคลสม อะไรอุโมงค์
มงคลสมรสเหรอ
เบตงมงคล
อุโมงค์เบตงมงคลฤทธิ์
ฤทธิ์ อ๋อนี่ที่พี่ตูนสตาร์ทวิ่งอ๋อ
อ่ะไม่เป็นไรคืออุโมงค์
คืออุโมงค์เนี้ยเป็นอุโมงค์ที่พี่ตูนน่ะเริ่มวิ่งคนละก้าวก็คือสตาร์ทที่ศูนย์เนี่ยใต้สุด ของประเทศไทยเข้าใจมาก็คือเริ่มที่เบตงตอนกลางคืนจะเปิดไฟนี่ไงเห็นไหม
อืม เบตงใต้สุดแดนสยามเมืองงามชายแดนแล้วเราก็หลง
อ้าวสรุปแล้วมันก็ เออเอาเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
นี่ไงอ๋อเขามีแสงสีเสียงนี่หิมะตกปล่อยๆนะเนี่ย
จบ
ไม่ใช่โฟน ป้ายนี้เห็นเปล่าตู้ไปรษณีย์สูงใหญ่ที่สุดในโลก
ในโลกจริงด้วยอ่ะ
เออที่สุดในโลกอำเภอเบตงจังหวัดยะลานี่ยืนเหมือนวัดส่วนสูงเลยเอาทำเป็นใส่จดหมายเข้าไปหน่อยไหม เออใส่จดหมายเออนั่นแหละ
มาได้ หนึ่งสอง
สลามเบตงครับในที่สุดเราก็ถึงเรียบร้อยนะครับเราอยู่ที่มัสยิดกลางเบตงนะครับเราจะไปละหมาดกันนะครับแล้วเราก็จะไปต่อกัน ตรงนู้นคือ หอนาฬิกานะครับแล้วก็จะมีตัวไปรษณีย์ที่สูงที่สุดในโลกอยู่ตรงนู้นนะครับสีแดงอยู่ใกล้กันแล้วก็เป็นแนวตึกจะเป็นแนวสีสีสวยๆนะครับ แล้วก็ถ้าเดินเลยไปตรงนู้นก็จะเป็นมัสยิดกลางเบตงนะครับ ตรงข้ามนู้นใต้เหยียงจุติตรงข้ามจะมีซอยชื่อซอยประพัฒน์เภสัชอ่าจะมี street art เจอแล้ว สตรีทอาร์ตตรงนี้ให้ดูนะครับเบตงซิตี้จะมีไก่แล้วก็มีรถเบนซ์เนี่ยเบนซ์เก่าๆเบนซ์คลาสสิกเนี่ยเขานิยมเอามาทำเหมือนเป็นรถเป็นรถแท็กซี่อะเนาะอ่ากระบวนการถ่ายสามเศร้าน้องถ่ายพี่พี่ถ่ายแม่
โอเคหมดชาม
คุณพ่อ
เดี๋ยวเราจะไปดูว่ามีอะไรให้กินค่ะ
กระโดดกันให้ไส้กิ่วไปเลย
นี่คือเรามาถ่ายถ่ายรูปภาพบนผนังให้คุณแม่บอกว่าตั้งใจจะสะสมให้ครบทุกที่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มีไก่กินติ่มซำด้วยอ่ะ สวย
จริงแล้วเนี่ยก็วงเวียนเนี่ยมันก็เป็นเหมือน center เนาะถ้าเดินก็ย้อนกลับมาด้านหลังเนี่ยนะก็จะเป็น night bazaar Betong นะครับอันนี้ก็โซน A ฝั่งนู้นก็คือโซน B อ่าเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มใช่เอาเข้าจริงๆเนี่ยก็คือว่าปักหมุดตรงตรง center ก็คือหอนาฬิกานี่แหละวงเวียนเดินได้รอบทิศ street art ก็กระจายกระจายในซอยของเมืองนะครับร้านอาหารมุสลิมก็เยอะนะครับขนมก็มีเนี่ยโรตีขนมหวานไก่ทอดอาหารตามสั่งลูกชิ้นไม่ไม่ต้องห่วงไม่อดนะฮะตอนนี้ถึงไฮไลท์คือไปกิน
ไปครัวต่วนเบตงอาหารพื้นเมืองเบตงมุสลิมในแบบโต๊ะจีนพื้นเมือง
เรื่องกินอีกแล้ว อ่าร้านอาหาร พื้นเมืองเบตงมุสลิมในแบบโต๊ะจีนนะครับซึ่งร้านแบบนี้เห็นเขาว่าก็มีอยู่ร้านเดียวเนาะ
ครัวต่วน
ครัวตวนอ่ะไปจึง
อ๋ออาหารพื้นเมืองเบตง
อาหารพื้นเมือง
อืม
แต่นี่แต่ดีใจคือเจ้าของร้านก็เป็นแฟนเพจเราด้วย
ใช่ใช่เป็น
ใช่ใช่
เนี่ย
นั่นแหละตรงค่ะ
มือแล้วครับนี่ลูกสาว
อ๋อซาไมกุม
ก็ เพจนี่เพจนี่
ใช่
อ๋อนี่ลูกสาว
ผักน้ำผัดผักน้ำเบตง
ใช่ผัดผักน้ำเบตง
ผัดมาเบตง
มีน้ำน้ำนิดนึง
อืมอย่างนี้เนาะ
อืม
ครับ
ต้องทานกับกระเทียม
ครับต้องทานกระเทียมเพราะกระเทียมมันไม่มีกลิ่นนะ
ไก่กุ้งชุบทอด
ไปล้างมือก่อนลูก
นั่นคือกุ้งชุบแป้งทอดจากเบตงมาไกล
อันนี้คือถั่วนี่คือถั่วเจียนคืออันนี้
ตัวเจียนตัวเจียนครับเป็นเป็นสูตรของคนจีนที่เขามาสอนพวกเรามาทำให้เราได้กินเป็นอาหารจีน
ถั่วฝักยาว
อืม
ไก่สับเบตง
ไก่สับเบตง
เป็นไก่พื้นเมืองของของเบตงแล้วหนังมันจะไม่เหมือนไก่ทั่วๆไป อ่า
อืม
หนังกรอบใช่ไหมคะที่เมื่อกี้บอก
หนังกรอบนั่นคือน้ำจิ้มของไก่เบตงอยู่ตรงนี้อ่า
อ๋อ ไม่รู้สึก
คือในขณะที่เรากำลังคุยและรออาหารอยู่นี่คืออะไรเนี่ย อะไรเนี่ย กินกุ้งชุบแป้งเบตง
หมู
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่อาหารพื้นเมืองของเขาเป็นอาหารประจำของเราต่างหาก
ไม่ต้องทานนะลูกอืม
คือเดี๋ยว
หมู
พี่ฮะพี่หิวมาจากไหนฮะ
อืมก็คือผัดน้ำอันนี้มาชุบแป้ง
อ่า คุณนุ้ยฮะคุณนุ้ยมาทาน
ใช่ใช่คุณนุ้ยครับนุ้ยสุจิรามาทานเลยครับแล้วก็เพจมิ้นก็มาทานที่นี่ครับ
ผมมาทาน
อ๋อมิลโลมาโลน
ทานดูก่อนแล้วก็บอกรสชาติครับให้ทาน
อืม
ดิบๆไม่ต้องทานกับข้าวทานเล่นๆดู
อืม
อืมอ่ะพี่โป่ง
อ่าผมทานก่อนครับ แล้วลองทานดูแล้วก็มัน
พ่อกับคุณแม่กินชุบแป้งกุ้งชุบแป้งทอดไหมคะ
อ่ะ
ทานกันเลยค่ะ
ทานทานเลยลูกทานเลย
คุณพ่อไม่ทานใช่ไหมคะ
คือผมชอบจานนี้
อ๋อเหรอ
อ่ายัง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 อันนี้ก่อนอันนี้ด้วยอันนี้ด้วยทานดู
อ่าลองชิม
ครับ
นี่นี่คนนี้ทานผักคนนี้นี่ตัวชอบทานผักเดี๋ยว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 เอาพ่อตักให้
อ๋อ
แต่หนูต้องทานกระเทียมด้วยเพราะว่า
ก่อน
อ๋อ
ทานกระเทียมเปล่า
กระเทียมที่นี่ลองทานดู
เอา
อ๋อกระเทียมที่นี่จะรสชาติไม่เหมือน
ผมต้องทานกระเทียมด้วยนะ นี่นี่นี่เดี๋ยวผมต้องทานทานกับกระเทียม
คุณส้มมากี่คน
อร่อยไหมอร่อยนะ
ครับ
เมื่อกี้บอกคุณลุงว่าอร่อยมากแล้วพี่อะ
มาอะไรไหมครับนี่
อร่อยมากครับ
อืม
เดี๋ยวตาพ่อชิมบ้างนะ
ให้พอชิมบ้าง
อร่อย
ไม่ได้ชิมอะไรหรอก
ไก่นี้จะมีแตงกวาอยู่ข้างใต้
จะหนูจะชิมได้ครบทุกอันเลย
แล้วก็กินป๊อปแตงกวาเลยนะ
อันนี้ระวังเผ็ดนะ
เลยนะ
มันมีแตงกวาอยู่ข้างล่างใช่ไหมผมว่าได้กิน
ครับ
หนูจะชิมได้ครบทุกอันเลยเผ็ดไม่เผ็ดหนูชิมกระเทียมที่
แตงกวา
แต่เรา
นี่อร่อยใช่ไหม
ครับ
กระเทียมที่นี่ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดครับอร่อยครับ
อืม
ใช่เราก็ว่าทานกระเทียมอร่อยเมื่อกี้เราทาน
เออ
มันเป็นไก่ต้มนะแต่ว่าต้มให้ลำหนังกรอบ
ใส่นิดนึง
อืม
ต้มต้มจนหนังกรอบ
ครับ
เออต้มยังไงให้หนังกรอบ
มันจะมีวิธีการนอก
อื
อืม
ม
ดูนะ
อืม ปกติไก่อย่างนี้มันจะ
อยากกินอีก
อยากกินอีก
กินอีกกินไก่ลูกกินไก่
อยากกินอะไรค่อยๆทานเนี่ยไก่อะไม่เผ็ดถ้าไม่ทานกลัวเผ็ดก็ทานไก่
แล้ว แล้วผมก็จะให้แนะนำกินแตงกวากับข้างล่างนี่อ่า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 
อืมอ๋อมันต้องมี step การทานเนอะ
อ่า
นะขออนุญาต
ลองทานดูเอาแกะออกมาเอามา อ่าแล้วก็อ่ากินตัวนั้นอ่าใช่แล้วก็
นี่มันคืออะไรอะบัง
อันนี้คือน่องมันน่องมัน
อ๋ออ๋อ
อืม
แล้วก็ใส่น้ำจิ้มนิดนึงแล้วทานดูใหม่กับ
อ๋อ อ๋อมันเหมือนเอ็นเอ็นป่ะคะ
อ่าลองลองทานดูใส่น้ำจิ้มนิดนึงแล้วก็ทานดูแล้วรสชาติอีกแบบนึงอีก
อืม
จะไม่เหมือนกันอีก
อ๋อจะไม่เหมือนกันเอง
อ่าเอามาทานดู ทานดู
อืม อืม
อืม
ไม่เหมือนครับไม่เหมือนครับ
กรอบ อืม
แต่จะอร่อยกว่านะ
อืม
อ่าเห็นไหมเห็นไหม
โอ้โห
จะอร่อยกว่าเยอะเลย
อันนี้ค่อยๆทานลูก
อร่อยกว่าปะคะ
หิว อ่าเดี๋ยวเด็กๆทาน
อร่อยมากลูกอร่อยไก่สับไม่มีในไม่มีที่อื่นนะ
เด็กๆทาน
ที่นี่เท่านั้น
ถ้าไปกินที่กรุงเทพแบบจานนึงไม่ต่ำกว่าเป็นพันอ่ะ
ใช่
นี่ไง
อ๋ออันนี้อีกอย่าง อันนี้คือเจียน
อันนี้คือถั่วเจีย
ตัวเที่ย
ถั่วเจียน
ถั่วเจี้ยน
ถั่วฝักยาว นี่อร่อย มาลองทานบ้าง
อ่ะ
เออไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวทานทานเลยก็ได้
ลองทานเนื้อก่อน
อร่อยมาก
อ่าลองทาน
งั้นพ่อขออนุญาตเลยนะ
อ่า
อืม
เนื้อไก่จะไม่เหมือนกันเลยเนื้อไก่
อืม
อืม
อืมอร่อย
อืม
มา Betong ก็
เนี่ยมา Betong ซัดแต่ไก่ Betong นี่แหละเมื่อกี้ เจ้าของร้านมาแนะนำแล้วอีกทีว่าเป็นยังไงนะครับตอนนี้จ้วงไม่ทันลูกเนี่ยไม่รู้หิวมาจากไหนหมดไม่เหลือสั่งอะไรบ้างใส่เราสั่งไก่เบตงผัดผักน้ำแล้วก็ยำผักน้ำแล้วก็เจียนถั่วสไตล์จีนนะครับสี่อย่างแต่เดี๋ยวก่อนนะไม่จบแค่นี้มีกุ้งชุบแป้งนะอาหารอาหารประจำบ้านอีกสองจานครับไม่รู้หิวกันมาจากไหนตอนนี้ไม่กล้าถ่ายให้เห็นเลยว่าคือแบบไม่เหลือเกลี้ยงหมดเลยนะครับ mission complete ส่วนวันนี้ก็ขอบคุณร้านต่วนนะฮะก็คือเป็นแฟนเพจเราด้วยนะครับก็แนะนำอาหารดีๆให้เราได้ทานกันแล้วกลับไปนอนก่อนพรุ่งนี้เช้าอีกครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์